สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้มาตรฐานแลนไร้สายกันนะคะ สำหรับมาตรฐานของเครือข่ายแลนไร้สาย นั้นคือโครงการ แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด ซึ่งมีอยู่หลายมาตรฐานย่อย ดังนี้ มาตรฐาน ไอ อี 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 แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด บี มาตรฐานนี้ได้ถูกนำมาใช้งานครั้งแรก เมื่อปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จัดเป็นมาตรฐานที่ได้รับความนิยมสูง และยอมรับกันทั่วโลก ดังนั้นมาตรฐานดังกล่าวจึงมีการใช้งานอย่างแพร่หลาย โดยมีความเร็วในการรับส่งข้อมูลที่ สิบเอ็ด เมกะบิตต่อวินาที ใช้คลื่นความเร็วที่ช่วง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ สำหรับ ไอ อี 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 แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด บี นี้ มีอุปกรณ์เครือข่ายหลายชนิดด้วยกันที่สนับสนุนการใช้งาน ต่อไปเป็นมาตรฐาน ไอ อี อี แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด เอ นะคะ มาตรฐานนี้ได้ถูกนำมาใช้งานเมื่อปี คศสองพันหนึ่ง โดยใช้คลื่นความถี่ช่วง ห้า กิกะเฮิรตซ์ ที่ความเร็ว ห้าสิบสี่ เมกะบิตต่อวินาที แต่ทั้งนี้มาตรฐานดังกล่าวจะไม่สามารถนำมาใช้งานได้ในประเทศไทย เนื่องจากความถี่ย่านดังกล่าวได้มีการนำไปจัดสรรเพื่อใช้กิจกรรมอื่นมาแล้ว และเนื่องจากมาตรฐาน ไอ อี อี แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด เอ รับข้อมูลที่มีความถี่ ห้า กิกะเฮิรตซ์ จึงไม่สามารถนำมาใช้งานร่วมกับเครือข่ายแลนไร้สายของมาตรฐาน แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด บี และ แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด จี ได้นะคะ ต่อไปเราจะมาดูมาตรฐาน ไอ อี อี แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด จี กันนะคะ มาตรฐานนี้ได้เปิดตัวใช้งานเมื่อปี คศสองพันสาม มีความเร็วในการส่งข้อมูลที่ ห้าสิบสี่ เมกะบิตต่อวินาที และสามารถนำมาใช้งานร่วมกับมาตรฐาน แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด บี ได้ เนื่องจากคลื่นความถี่ย่านเดียวกัน คือ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ดังนั้นมาตรฐานนี้ในปัจจุบันจึงเป็นที่นิยมใช้งานกันอย่างแพร่หลาย เนื่องจากมีความเร็วสูงกว่ามาตรฐาน แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด บี นั่นเอง ต่อไปเรามาดูมาตรฐาน ไอ อี อี แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด เอ็น กันนะคะ มาตรฐานนี้ยังพัฒนาไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่มีการร่างมาตรฐานนี้ด้วยจุดประสงค์ว่าต้องการให้เป็นเครือข่ายไร้สายที่มีความเร็วสูง และยังสามารถเลือกใช้งานได้ทั้งย่านความถี่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ได้ด้วยการปรับย่านความถี่ที่ตัวเครื่อง ทั้งนี้มาตรฐาน แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด เอ็น ได้ตั้งใจกำหนดความเร็วที่คาดหมายไว้ที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ เมกะบิตต่อวินาที